สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เขาบอกคนเกิดวันนี้หน้าตาดี ราศีก็จับไม่ถึงบันเทิงนะอ๋อไม่ถึงบันเทิงหน้าตาดีราศีก็จับ
หมายถึงแฟนเธอ
เอาไหมเอาไหม เขาบอกคนเกิดวันนี้หน้าตาดีไม่ถึงบันเทิงนะหน้าตาดี
ผักอีกแล้ว ชี้อีกแล้ว
ราศีก็จับ รักเธอคนเดียวไม่เคยหนีเข้าผับ
เพลงอะไรวะ
เพลง Happy Birthday คุณบุ๋มไงคะคุณหญิง
Happy birthday Happy birthday พี่เพชร
เอ้ย อะไรอีกนะ
ใครยกส่งไหม
รักเธอคนเดียวไม่เคยหนีเข้าผับ
คนน่ารักมันก็เป็น
อ๋อ
อยากกินไข่
คนน่ารักมันก็เป็นแบบนี้แหละชอบกวนตีน
อยากกินไข่
ยากละ
ทำให้พีดอีแตก
ไม่ไม่เอาไข่
พีดปีดแตก
ต้องจิ้มไงพี่ปู
จิ้มมี น้ำจิ้มมี
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
ยังจำเนื้อไม่ได้เลยของคุณบุ๋มนะ อยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางคุณหญิงค่ะหนูเห็น
อร่อย
โทรศัพท์อะนะ
แป๊บๆค่ะหนูเห็นแป๊บ
ขอหน่อย
กระเป๋าไหน พี่
ๆได้สีน้ำตาลเมื่อกี้นะคะคุณหญิง
แอนเอ้ย วานหน่อย
แล้วนี่โทรศัพท์ใคร
ของพี่เองพี่เห็นแล้วแป๊บๆของคุณหญิงนะมันสะท้อนออกมา
รักเธอคนเดียวมันแค่นี้เข้าผับ
ไข่ ไข่มันแบบ
คนน่ารักมันก็เป็นอย่างนี้
นู่น
เฮ้ยโทรศัพท์ไปไหนอะ
ชอบกวนตีนทำให้พี่ติดแต่พี่ก็ดูดีไม่มีซิกแพค
กระเป๋าตังค์คุณหญิงอยู่นู่นของพี่ปูเหรอคะ
ไม่ใช่
พี่จ้องนาน
บุกมา
โทรศัพท์มา
ไม่ทำพี่อีทแหลกอะหยอกหยอกฉันแค่หยอกหยอก
เฮ้ยโทรศัพท์ไปไหนอะ
ก็จะเหนื่อยก็แค่กอดกอด
เฮ้อรถพี่นกนู่นอะเฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนไม่รู้โทรดิเอาละสิ
เดี๋ยวทองโทรให้คุณหญิง หนูเห็นว่าหนูเห็นแป๊บๆตอนคุณหญิงถือกระเป๋าเครื่องสำอาง
แย่ง
เจอแล้วใช่ไหมคะ
เจอไหม
เพราะตอนคุณหญิงหิ้วกระเป๋าไปแล้วพี่เห็นมันออกมาจากกระเป๋า
น้ำจิ้มโคตรเด็ด
พี่จุ๋มบ้างเหรอ ไม่หนูจะทวนให้หนึ่งรอบ
เห็นไหมมีคนว่าโทรศัพท์ในกระเป๋า
มีไหม
รักเธอคนเดียวไม่เคยหนีเข้าผับ หยอกหยอกฉันแค่หยอกหยอก
หยอกหยอก
ถ้าเธอเหนื่อยก็แค่กอดกอด
อันนี้ดีมากเลยอ่ะ ชูรสเยอะดีมากชอบ
แต่อันนี้อร่อยนะ
อันนี้ก็ดี
โอ้อาจจะดูอันนี้โอ้อ่านไปละ
ออกเลย
ดูก่อนนะ แล้วนี่ก็ ไหนล่ะ พิมพ์ เผื่อเราจะโดน
บุ๋มปักยัง
ฮานอยวันนี้
คะ
ปักยัง
มันไม่มี
ไม่ส่งไปแล้ว
มันไม่ขึ้น
หลายรอบ ส่งไปละ ส่งไปละเจอไหมแก๊ป เขาว่าแก๊ปฟู้ดอะ
ไม่ใช่ของเรา
เจอไหม เขาว่าแก๊ปฟู้ด
เกือบ จะเป็น
ขอบคุณค่ะ
เจอปะคะ
ไม่เจอค่ะไม่ขึ้น FC สปป.ลาวเด้อพี่พีชอยู่ลาวตอนเนี้ย
เอาไป เมื่อกี้บุ๋มไม่เห็นนะ
เดี๋ยวพี่เนนูร้องเข้าดิพี่ปู
ขอบคุณค่ะ
ก็เห็น ค่ะ อะไรคะคุณผู้หญิง สัญญาณอินเทอร์เน็ต
ไม่มีพี่ปู
เออเดี๋ยว พี่ปูส่งให้พี่จุ๋มดีกว่า พี่จุ๋มลอง
อะไรคะพี่ปู
พี่จุ๋มลอง ส่งข้อความให้บุ๋ม
โอ้สังกะตังกินหัว
พี่จุ๋ม